สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นมิตซูบิชิ ไทรทันนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะ เครื่องยนต์ สองพันห้า ใช้เงินดาวน์แค่ หนึ่งหมื่น บาท ส่งงวดเดือนละ หกพันเก้าร้อย นะ หกพันเก้าร้อย ดาวน์แค่ หนึ่งหมื่น บาท รถจอดอยู่ที่เต็นท์ เอ็น พี วี กุดคาสาขาพนานิคมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนรายละเอียดรถจะเป็นยังไงติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับ มิตซูบิชิ ไทรทันคันนี้นะพี่น้องนะนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด สีดำเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า ใช้เงินดาวน์แค่ หนึ่งหมื่น บาท ส่งงวดเดือนละ หกพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทนะพี่น้องนะ รถคันนี้ป้ายทะเบียนอยู่ที่สกลนครนะครับผอพึ่งกอไก่หนึ่งสี่หกสามสกลนครนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับเดิมๆนะครับของเดิมจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นไฟตาไฟตัดหมอกนะนะครับไฟตาไฟตัดหมอกพวกนี้เดิมหมดนะครับ สีเดิมไม่เคยทำสีมานะครับคันนี้ อาจจะมีร่องรอยคนแมวมั่งสีดำนะพี่น้องนะแต่ว่าสีสวยเงาเลยนะครับ สวยดีเงาดี มิตซูบิชิ ไทรทันคันนี้นะครับสวยๆเลย นะครับ ส่วนยางนะพี่น้องนะ ยางดีสี่เส้นนะครับยางดีสี่เส้นเลยนะครับ ดอกยางเหลือเยอะ นะครับ ล้อเป็นล้อขอบสิบห้านะครับ ยางขอบสิบห้า สวยๆเลยนะครับ ดอกยางเหลือเยอะวิ่งได้อีกหลายปีนะครับ สีดำคันนี้ ส่วนภาษีปีหกหกนะครับหมด วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม ปีหกหก ที่ปัดน้ำฝนโอเคใช้ได้กระจกดีนะครับ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวสวยงามนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจก นะครับ ส่วนประตูฝั่งทางด้านห้องผู้โดยสารครับ สวยงาม นะครับ เปิดง่ายสบาย ข้างในไม่ช้ำนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายสบายบือนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ สีสองสีทูโทนนะครับสองสี นะครับ ลิ้นเริ่มจะพันกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ร้อนนะพี่น้องนะนะครับ แคปเปิดได้นะครับ แคปเปิดได้ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ส่วนเบาะแคปก็โอเคกว้างขวางหนานะครับ อย่างหนาเลย นะครับ ข้างในสวยงามนะครับ รถคันนี้เดิมจัดนะครับ ผ้ายางตรงนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ นี่ใหม่ๆเลยนะครับเจ้าของเดิมมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับนี่นี่นะครับนี่ นะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ นะครับ ขนาด แผ่นที่ติดตรงนี้นะครับ เครื่องเสียงนะครับ ยังมี พยางสติกเกอร์ตรงนี้ยังติดอยู่ไม่เคยลอกออกเลยนะพี่น้องนะเดิมจริงๆคันนี้นะครับ นะครับ ให้ดูนะครับนี่เก๊เปิดง่ายนะครับ เล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ อ่ารถคันนี้จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่งนะพี่น้องนะเชื้อเพลิงดีเซลเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้านะครับ ตรงปกเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ส่วนเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ สวยทุกเม็ดเห็นเด่นชัดนะครับ เห็นหรือเปล่าอาจจะสะท้อนแสงหน่อยเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนั้น เปิดง่ายปิดง่ายสบายบือน็อตไม่เคยขยับนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ รถสวยๆที่เต็นท์ เอ็น พี วี คุดคาสาขาพนานิคมเด้อ นะครับส่วน ด้านหลังก็มีกระบะไลเนอร์ให้นะครับสวยงามนะครับกระจกหลังดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ นะครับฟังเสียงได้รถเดิมๆบางๆเลยนะพี่น้องนะ ชัดซีสวยนะครับ ชัดซีสวยเลยนะครับสวยๆเลย นะครับ สวยงามทุกจุดนะครับสวยงามทุกจุด ไฟท้ายก็โอเคครับสวยงามนะครับเดิมๆเลยใสๆเลยไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ อ่าไททันนะครับคันนี้มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับ อ่าเปิดง่ายครับฝาท้ายเปิดง่ายเบาเลยนะครับ โอ้สวยครับด้านหลังอย่างกับรถใหม่เลยนะครับนี่ นะครับ น็อตนะครับไม่เคยขยับครับน็อตยังคมๆเลยนะพี่น้องนะนะครับสวยจริงคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมมือเดียวป้ายแดงเลยนะพี่น้องนะนะครับเห็นหรือเปล่าพี่น้องอาจจะมืดๆหน่อยเด้อนะครับ คันนี้สวยมากๆเลยครับดาวแค่หนึ่งหมื่นบาทพี่น้องเอ๋ยนะครับดาวแค่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ส่งงวดเดือนละหกพันกว่าบาทนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับมียางอะไหล่ให้ด้วยหนึ่งเส้นนะครับโช้คดีแหนบดีโช้คเดิมนะครับ รถสะอาดสะอ้านดีนะครับสะอาดสะอ้านดีสวยงามทุกจุดนะครับ สวยงามทุกจุด นะครับไม่มีรอยลักยิ้มนะครับรอยคนแมวไม่มีเลยนะครับคันนี้ สวยจริงๆนะครับ ส่วนประตูฝั่งทางด้านคนขับก็สวยนะครับไม่ช้ำเลยนะครับพี่น้องครับ รถใหม่เลยครับนี่ยังกับรถใหม่ป้ายแดงเลยล่ะนะครับ เพจจากโรงงานอยู่ครบทุกแผ่นเลยครับนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูแคปทางทางด้านนี้นะครับนี่ น็อตตรงนี้นะครับไม่เคยขยับเลยนะครับสวยๆเลย นะครับมิตซูบิชิ ไททันคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะพี่น้องนะนะครับ เลขไมล์ของรถคันนี้นะพี่น้องนะ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับส่วนเกียร์นะพี่น้องนะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกธรรมดาเกียร์ธรรมดานะครับเบรกมือใช้ได้นะครับพี่น้องนะ เบรกมือใช้ได้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะนะครับ รถคันนี้วิ่งน้อยนะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลวิ่งอยู่แค่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน โอ้วิ่งน้อยมากเลยนะพี่น้องนะนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ รถรุ่นใหม่ต้องเหยียบคลัตช์ซะก่อนนะครับค่อยติดเนาะ นะครับเหยียบคลัตช์ก่อนแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นะครับส่วนระบบกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นง่ายลงง่ายนะพี่น้องนะนะครับนี่นะครับ ด้านนี้ก็ขึ้นง่ายลงง่ายสบายบือนะครับแอร์เย็นเครื่องเสียงใช้ได้ นะครับ แอร์เย็นจัดเลยแหละนะครับแอร์เย็นจัดเลยนะครับส่วนระบบไฟ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ได้ทุกจุดรถคันนี้วิ่งน้อยนะพี่น้องนะ วิ่งอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโล ขายอยู่ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินดาวแค่ หนึ่งหมื่น บาทเด้อพี่น้องเด้อ ดาวแค่ หนึ่งหมื่น บาทส่งงวดเดือนละ หกพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท หกพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทนะครับพี่น้องนะสีดำเชื้อเพลิงดีเซลตรงปกเลยนะครับ มีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเอารถคันนี้ไปใช้งานได้เลยมือเดียวป้ายแดงจริงครับคันนี้นะครับ วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องเนาะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับห้องเครื่องของมิตซูบิชิ ไทรทันคันนี้นะพี่น้องนะ นะครับรถ เครื่องเดิมๆนะครับวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล ยังกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับพี่น้องนะ เสียงเครื่องยนต์นิ่มยัง รถใหม่เลยพี่น้องเอ้ยวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเองนะครับ นะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นนะครับน็อตเดิร์ดอย่างเดิมหมดนะครับ อ่า รถซื้อมาจอดนะครับคันนี้รถซื้อมาจอดไม่ได้ซื้อมาวิ่งนะพี่น้องนะนะครับ อ่า ดูน้ำนะครับน้ำโอเคนะครับหม้อน้ำโอเคเลย นะครับสวยๆเลย นะครับห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านดีน็อตคมทุกเม็ดไม่เคยขยับทุกจุดเลยนะครับนี่ อ่า ฝากระโปรงเดิม นะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบาดี นะครับ รถพร้อมใช้งาน มิตซูบิชิ ไทรทันคันนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจมิตซูบิชิ ไทรทันคันนี้นะพี่น้องนะ ขายอยู่ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวแค่ หนึ่งหมื่น บาทพี่น้องดาว หนึ่งหมื่น บาทส่งงวดเดือนละ หกพัน นะครับ หกพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท หกพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทนี่พี่น้องนะรถจอดอยู่ที่เต็นท์ เอ็น พี พี กู๊ดคาร์สาขาพนานิคมนะครับใครจะแวะมาดูรถมาทดลองขับก็แวะมาดูได้นะครับหรือใครจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเรื่องรถคันนี้นะครับโทรมาได้เด้อส้มแบ้จะเอาเบอร์โทรไปไว้ใต้คลิปนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ